อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะมาต่อกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูในส่วนของ การกำหนดขนาดนะครับในการ ใส่รูปภาพนะครับ ในการใส่รูปภาพ ให้กับหน้าเว็บของเรานะครับ ว่าเรามีวิธีการกำหนดขนาดยังไงนะครับ ซึ่งการจัดการรูปภาพเนี่ยเราก็จะใช้ โปรแกรม Photoshop นะครับเข้ามาช่วย ปรับในส่วนของขนาดด้วยนะครับ โดยวิธีการก็คือ ในส่วนของพื้นที่นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะสร้าง รูปแบบตารางขึ้นมานะครับ รูปแบบตารางขึ้นมาเพื่อที่จะ กำหนด พื้นที่ในการ ใส่รูปภาพนะครับ นะครับ พื้นที่ในการใส่รูปภาพ ให้กับหน้าเว็บของเรา นะครับ ภาพเล็กภาพใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับ การกำหนด พื้นที่ของเรา นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็เพิ่มอีก เพิ่มรูปแบบ หัวข้อเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไร นะครับ ด้านล่างตอนนี้ก็เพิ่มแถวเข้าไป เอาไว้พิมพ์ข้อความใต้ภาพอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับก็สามารถทำได้ นะครับพิมพ์ข้อความใต้ภาพ อันนี้เราก็เพิ่มมานะครับ ส่วนอันนี้เราก็ เดี๋ยวก็ค่อยๆขยับเอา นะครับ ก็ขยับ <coughs> ขยับในส่วนนี้ขึ้นไป โดยใช้รูปแบบของ Word นะครับ รูปแบบของ Word กำหนดพื้นที่ นะครับในการปรับ อันนี้ก็เคาะๆลงมานะครับ เนี่ย ในการใส่รูปภาพนะครับ ส่วนในส่วน ด้านนี้เราก็เคาะๆลงมาก็ได้ จะได้มีพื้นที่ช่องไฟนะครับ การเคาะก็กดชิป ค้างไว้แล้วก็กด Enter นะครับ สำหรับการใส่รูปภาพไม่ว่าจะเป็นภาพเล็กภาพใหญ่ ก็สามารถใส่ได้หมดนะครับ อันนี้ผมจะ ทำภาพใหญ่ให้ดูอันหนึ่ง นะครับ ภาพใหญ่ก็อยู่ที่ขนาด <coughs> ตารางของเรา อยู่ที่ขนาดตารางของเรานะครับ ส่วนวิธีการทำรูปภาพก็คือ รูปภาพก็ขึ้นอยู่กับ การกำหนด นะครับ การกำหนด รูปแบบของเราว่า เราต้องการภาพ แบบไหนสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราจะใช้วิธีนี้ก็คือกดใช้กำหนด การกด Print Screen ที่คีย์บอร์ดนะครับ Print Screen ที่คีย์บอร์ด กดประมาณ หนึ่งสอง ครั้ง แล้วก็ไป ที่โปรแกรม Photoshop นะครับ ไปไฟล์ New นะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็ Edit Edit Paste มาวาง นะครับ Edit Paste มาวาง นะครับ ซึ่ง รูปแบบตารางอันเนี้ยนะครับ ตารางอันนี้ก็คือเป็น โครงสร้างรูปภาพที่เราจะนำมาใส่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ภาพใหญ่ก็จะเป็นโครงสร้างนี้ เดี๋ยวผม Copy ไปก่อน นะครับ เนี่ยภาพใหญ่แล้วก็เป็นโครงสร้างนี้เราก็เลือก พื้นที่แค่ตรงนี้นะครับ select นะครับ เอาเป็นแบบ ไวๆเลยแล้วกัน เอาเป็นลักษณะของ การครอปพื้นที่เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับ เดี๋ยวจะงงนะครับเนี่ย พื้นที่รูปภาพเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ รูปภาพก็ ในเครื่องเราหรืออะไรก็แล้วแต่ภาพเกี่ยวกับอะไร อันนี้ผมเซิร์ช จาก Google นะครับ วิธีการก็คัดลอกรูปภาพ นะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรม แล้วก็ edit paste วางนะครับ กด ย่อนิดนึงกดชิป คลิกขวานี่ก็คลิกขวาแล้วก็ convert to smart object นะครับ เพื่อเป็นการล็อก ไม่ให้ภาพมันแตกนะครับ เราก็ย่อประมาณหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของภาพต้นฉบับด้วยนะครับ ภาพใหญ่ย่อเล็กก็มันก็จะชัดนะครับ แต่ถ้าภาพเล็กขยายใหญ่มันก็จะแตกนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เซฟนะครับ Save for web นะครับ นามสกุลก็เป็น GIF นะครับ ตรงนี้ หรือเป็น JPEG อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ GIF ไฟล์มันก็จะมีขนาดที่เล็กนะครับ แล้วก็เซฟ เซฟไว้ในโฟลเดอร์ของเรานะครับ เว็บสองนี่นะครับ เราก็ตั้งชื่อเป็น เป็น photo นะครับ ส่วนใหญ่รูปภาพหรือโฟลเดอร์ก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ อันนี้รูปแบบ Image Online ก็เป็น Image Online ก็คือเป็น ส่วนใหญ่ก็เป็น พี หนึ่ง นะ เป็นภาพแรกนะครับ อันนี้ก็คือภาพขนาดใหญ่นะครับ ภาพขนาดใหญ่ เดี๋ยวผมย้อนกลับนิดนึง ย้อนกลับมาที่ไฟล์เดิมนะครับ แล้วก็มาดูรูปแบบของรูปภาพด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็เผื่อพื้นที่ไว้สักนิดนึงนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ภาพเล็กนะ อันนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไปเอารูปภาพมาใส่นะครับ คัดลอกรูปภาพมา edit paste นะครับ ทำเหมือนเดิมนะ convert to smart object รูปมันเล็กหน่อยเดียวนะครับ ก็ไปบล็อกล็อกมันให้มันอยู่ขนาดนี้ประมาณนี้แล้วก็จัดองค์ประกอบซ้ายขวานะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้มันรูปมันอยู่ในกรอบไม่ให้มีสีฟ้าเหลื่อมบางทีเหลื่อมแบบนี้นะครับ เห็นไหมก็ดูให้มันพอดีหรือเลยไปนิดนึง เสร็จแล้วก็ Save for Web นะครับ ก็นามสกุลก็เป็น GIF นะครับ แล้วก็มา พี สอง นะครับ เราก็จะได้รูปภาพนะครับ แล้วก็เราก็มาที่หน้า หน้าเว็บของเรา แล้วก็ใช้คำสั่ง insert image photo นะครับ นะครับ ภาพใหญ่ก็โอเค อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรก็โอเคมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็ image มาเห็นไหมครับ มันก็จะได้ขนาดรูปภาพที่พอดีกับตารางของเรานะครับ ส่วนตารางมันจะเด้งไปเด้งมาก็เราปรับทีหลังได้นะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับ เพราะเครื่องมืออยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ เนี่ยรูปภาพจะให้ชิดบนก็เลือกแล้วก็ cursor หัวลูกศรไปทางด้านซ้าย แล้วก็รูปแบบของ Word ก็กำหนด top นะครับกำหนด top นะ ส่วนอันนี้ก็มันก็ลงมาเยอะเกินละนะครับ ลงมาเยอะเกินในส่วนของการชิดด้านบน เมื่อกี้เรา enter ลงมาเราก็กดให้มันพื้นที่นิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ปรับ backspace ขึ้นไป คลิกพื้นที่ด้านนอก ขยับนิดนึงนะครับ โครงสร้างอย่างที่เคยบอกก็คือมันเป็นแค่อะไร เป็นแค่ guideline นะครับ ตาราง ถ้าเรากด เอฟ สิบสอง เซฟไปเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นตารางแบบเนี้ย มันก็ยังไม่ชิดกันสนิทขนาดนั้น ถ้าเราไม่ต้องการเราก็มันก็จะมี guideline เอาเป็นศูนย์ไว้นะครับ เนี่ยในส่วนนี้ก็ดูปรับขยับได้นะครับ จะให้ชิดติดกันเป็นชิ้นเดียวกัน หรือไม่ให้ชิดหรือจัด center ด้วย center ก็เหมือนตารางไอเหมือนรูปแบบของตัวหนังสือนะครับ คลิกเลือก แล้วก็ใช้เมาส์คลิกขวาเนี่ย Orange นะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น อยู่ในกรอบของมันอยู่แล้วนะครับเนี่ย ขึ้นอยู่กับการกำหนด ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาให้ชิดกัน เห็นไหมรูปอื่นก็ <coughs> รูปอื่นพอได้ขนาดตามแล้วก็เอารูปมาใส่ รูปมาใส่ตามนี้เลยรูปเล็กอะนะครับ เนี่ย รูปอื่นมาอีกก็ได้ นะครับ รูปอื่นมาก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ edit paste มาใส่ ถ้าจากเครื่องเราเป็นรูปเกี่ยวกับรูปเราก็ ไฟล์ Open มานะครับ ไฟล์ Open มาเลือกรูปจากเครื่องนะครับ อันนี้ Copy มาก็ต้อง วางแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ Save for web นะครับ ตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ รูปใครรูปมัน นะครับ เห็นไหมครับ insert image มานะครับ อันนี้ก็โอเค เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยรูปแบบ รูปอันนี้ก็ต้องเวอร์เป็น ส่วนของ top ให้มันชิดด้านบน เห็นไหม ส่วน ตรงนี้มันก็จะ มีพื้นที่ เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยรูปใหญ่รูปเล็กก็ต้องดูขนาดว่า เอพื้นที่ด้านล่างมันเหลืออะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ พื้นที่ด้านข้างด้านล่างมันเหลือ เดี๋ยวจะวางให้ดูเป็นรูปซ้ำแล้วกันนะครับ รูปซ้ำมารูปอันนี้มา วางตรงนี้นะครับ เห็นไหมดังนั้นเนี่ย เราก็ต้อง มีรูป ทุกรูปอะที่แตกต่างออกมาก็ทำเหมือนเดิม กำหนด top หัวลูกศร คีย์บอร์ดด้านซ้ายกำหนด top แล้วก็ขยับ เนี่ยขยับกด back อันนี้ก็ต้องเบอร์ top เหมือนกันนะครับ มันจะได้เลื่อนขึ้นไปทั้งหมด นะครับ บางทีก็ต้องกด backspace นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะชิด ชิดไปแล้วนะครับ ชิดกันด้านล่างเราก็พิมพ์ ข้อความตัวหนังสือของใครของมัน เห็นไหมครับ เนี่ยสำหรับการใส่ อันนี้ก็เป็น ข้อความด้านบนตรงนี้ก็ประสานเซลล์ นะครับ ตรงนี้ก็ใส่แถบสี ใส่ข้อความอะไรเข้าไป หรืออาจจะเป็นรูปภาพมาใส่ที่เป็นข้อความ ทำแถบเมนูมาสวยๆอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนเว็บ ทั่วๆไป นะครับ อันนี้ภาพอาจจะยาวมาถึงนี่เลยก็ได้ ก็สามารถที่จะ ทำได้ด้วยนะครับ มันจะได้เต็มนะ เอาภาพที่เต็มๆแล้วกัน เราก็ print screen ไปใหม่นะครับ เราก็ใช้วิธีการ print screen ไปใหม่ แล้วก็ไปที่โปรแกรม นะครับ แล้วก็ไฟล์ new edit paste มานะครับ เห็นไหม print screen นะครับ แล้วก็กำหนดพื้นที่ตรงนี้มาถึงนี่เลย เห็นไหม รูปมันก็จะยาวขึ้น เราก็ไปเอารูป มาใหม่แค่นั้นเอง รูป คัดลอกมา edit paste convert เอาให้มันด้านล่างมัน แค่นี้อ่ะ นะครับ แล้วก็ save for web save ไปทับอันเดิมเลย เห็นไหม เสร็จแล้วก็ insert image มา รูปนี้ ปุ๊บ เห็นไหมครับ เนี่ย มันก็จะพอดีเราก็ขยับตารางมา มันก็จะ ใหญ่เล็กนิดนึง เพราะเรา ไม่ได้ทำให้มันแบบ ชิดกันเกินนะครับ เพราะเวลาโชว์ เวลาพรีวิวแล้วเนี่ย มันก็ มันก็ไม่นั่นแล้วนะครับ เห็นไหม เนี่ย มันก็ดูประมาณนี้นะครับ อันไหนที่มัน ไม่เท่ากันเนี่ย เห็นไหมครับ เราก็ต้องปรับขยับ ทีหนึ่ง ว่ามันทำไมไม่เท่ากัน เออ เห็นไหม บางทีมันก็แบบ เรื่องของรูปภาพอะไรเงี้ย มันก็จะแบบเด้งไปเด้งมานิดนึงก็ต้องแก้ปัญหา เฉพาะหน้า นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการจัดกึ่งกลางก็อยู่ที่เรานี่ตั้งแต่แรกนะครับ Orange Center ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ใช้ Insert Image มา เห็นไหมครับ เนี่ย ก็จะเท่ากันแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย ก็จะได้รูปภาพ มาตามแล้วก็ข้อความพิมพ์เป็น ภาษาไทยภาษาอังกฤษต้องการให้มันห่าง ขนาดไหนด้านล่างมัน ยืดยาวไปแล้วเพราะว่าเราเพิ่มตารางขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็ ปรับขยับขึ้นมาได้นะครับ ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ กด backspace กด ขยับขึ้นมา ไม่ใช่ปัญหา นะครับ เห็นไหมครับ backspace ขยับขึ้นมาแล้วก็ จับขยับขึ้นไป นะครับจับก็ต้องจับให้มัน โดนด้วยนะครับ เห็นไหม แล้วก็เซฟ เห็นไหมครับ เราก็จะได้รูปแบบ ที่ ด้านล่างเห็นไหมตัวหนังสือก็ไม่ตัวหนังสือก็ปรับ ท็อปปรับอะไรเอานะครับเห็นไหม มันไม่ชิดด้านบนนะครับไม่ยาก นะครับปรับเหมือนกัน นะครับ รูปแบบ ให้มันชิดด้านบนด้านล่าง บางที การกด backspace ก็ช่วยได้นะครับ บางทีก็ต้องดูอีกทีหนึ่งปรับขยับเอา ค่อยๆปรับไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใส่รูปภาพใช่ไหมก็จะได้เป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปเล็กรูปใหญ่อาจจะเป็นตารางที่ วางคอลัมน์วางภาพ แถวเดียวเลยก็ได้อันนี้แบบวางแบบซ้ายขวา เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะ ความแตกต่างกัน ประมาณนี้ นะสำหรับ การจัดวางรูปภาพต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นภาพตรงนี้ หรือภาพ head ด้านบน ก็สามารถใส่ได้นะครับ head ด้านบน เนี่ยก็คือ head ก็คือด้านบนตรงนี้ เพิ่มตารางขึ้นไป ผสานเซลล์ เห็นไหมเราก็ขยับ เนี่ย เห็นไหมครับเป็นรูป อะไรอันนี้ก็เป็นลิงก์เป็นเว็บอะไร ใส่ได้เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยก็ได้ ขนาดเราก็ดูตรงนี้เลยนี่ไม่ยาก ขนาดเราจะดูความกว้างตรงนี้เลยนะครับความกว้างของ เว็บก็คือเจ็ดเจ็ดหนึ่งเห็นไหม เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรา print screen ไปเฉพาะตรงส่วนนี้ print screen ไปแล้วก็ไปกำหนดความยาวเจ็ดเจ็ดหนึ่ง อันนี้ปิดไปก่อน Edit Paste <coughs> เห็นไหมครับ อันนี้ก็ ลากมาหัวมันกว้างประมาณนี้ แล้วเราก็ดู Image ดิ มันเท่าไหร่ มันเป็นพิกเซลนะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เห็นไหม เจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็หารูปภาพมา เป็นภาพวิว เป็นภาพวิวนะครับ เป็นภาพวิวมาใส่ นิดนึง อ่ะอันนี้ก็ได้นะครับ ภาพอาจจะ เล็กนะก็ไม่เป็นไรก็ ลองดูแล้วกัน เพราะว่าไฟล์เราก็เล็กเหมือนกัน นะครับ เนี่ย ภาพ convert เป็น Object ประมาณนี้เราก็เลื่อนดู สิ่งที่เราต้องการ กดชิปนิดนึงมันจะได้เลื่อนไว อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวเมฆขาด ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็ save for web ไปเป็น GIF แล้วก็ head อันนี้ก็เป็น head head ก็คือส่วนด้านบนนะครับ เนี่ยก็ได้เรียบร้อย แล้วเราก็วาง จัดคลิกขวา center เลย จะได้ง่ายแล้วก็ insert image มา head มา อันนี้ไม่ต้องไปกำหนดอะไรก็โอเคได้เลย เห็นไหมครับ เนี่ย บางทีมันอาจจะขยับนิดนึงเราก็จับขยับเข้ามา เนี่ย เห็นไหม ขึ้นอยู่กับ การปรับขยับของเราอะ มัน เจ็ดเจ็ดหนึ่งใช่ไหม อืม เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยรูปแบบ รูปแบบรูปภาพ นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยเวลาทำ ก่อนเซฟก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะ ทำขนาดให้มันเท่ากันก่อนนะครับเวลา บางทีเราคลิก ย้ายไปย้ายมาเนาหน้าอื่นเด้งไปเด้งมามันเด้งไม่เหมือนกัน เหมือนบล็อกมันไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมมันก็จะได้ ส่วนหัวของเว็บมีรูปภาพมีข้อความ เห็นไหมครับอันนี้ไม่มี เห็นไหมเนี่ยอันนี้หน้าประวัติหน้าอะไรไม่มีเราก็ เราไม่ได้ทำไงเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราทำตั้งแต่แรกใส่ตั้งแต่แรกมันก็จะเป็น ในรูปแบบ ที่ เท่ากันเหมือนกัน นะครับสำหรับการกำหนดขนาดรูปภาพ ใส่ บนหน้าเว็บของเราเออ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ยาวเลยนะครับเกือบครึ่งชั่วโมง นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ นะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ